นี่ครับพี่น้องดอกมาทานครับผม นี่ครับดอก โอ้ โคตรครับสีหุงใสผมครับพูน โอ้ โห โห เป็นไรพี่น้อง โห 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 แถม
คล้ายๆว่า
โอเคครับผมพี่น้องมาหอดค่ายเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอุปกรณ์นะครับ นั่งก็ได้มันย่างเอา นี่ครับ TFC ถามมานะครับในการผสม ดินครับบั้งไฟดอกนะครับนี่ สูตรปลาป๋องพี่น้องมาทานนี่ ง่ายๆครับผม ดูนะครับบั้งไฟดอกไง โอเคนะครับอุปกรณ์นะครับ นี่ครับมาด
ตามแล้วแม่ละบังนะพอดีแล้ว
นี่ครับมาดพี่น้อง ใส่อยู่ 2 กิโลนะครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็นขี้เกียจนะครับพี่น้องนี่ตามมาบิน เหยียบโลกพร้อมนะครับ ขี้เกียจใส่อยู่4 โลนะครับพี่น้อง นี่ครับ ขี้เกียจดิบเขาปนนะครับละเอียด อันสุดท้ายนะครับพระเอกนะครับขี้เหล็กครับผม ขี้เหล็กรอพี่น้องซื้อจากโรงกลึงนะครับมันดอกงาม นี่ครับ อย่าใส่ใหญ่นะครับใส่หน่อยๆพี่น้อง นี่ครับ ขี้เหล็กเขาใส่อยู่6 กิโลนะครับพี่น้องนี่ คืออุปกรณ์คร่าวๆในการผสมนะครับ มีมาด2 กิโลนะครับขี้เกียจ4 กิโล ขี้เหล็ก6 กิโลนะครับ หลังจากนั้นในการผสมนะครับง่ายๆครับพี่น้อง เอามาดใส่ก่อนเลย นะครับ เทเลย เกียร์ โอ้ยมันหนักจะดิคู่เลย นี่ โอ้ ใช่มืออ่อนแล้ว เบาดีพี่น้องเบาดี <laughs> โอ้ขี้เกียจเงี้ยนะพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับพี่น้องเข้ากะคนให้เข้ากันนะครับเอาเข้ากันที่สุดนะครับแล้วแต่ FC ท่านใดสิ
สวัสดีครับอาจารย์ผม
รู้ซ้ำใดนะครับ
ทำสูตรยาไปเลย
เอาแบบว่าให้มันเข้ากันที่สุดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเข้าก็ใส่มือ สาวๆมาผู้บ่าวมาสาวเนี่ย
จะได้แข็ง ตื่นไป
ใช่ เร็วๆนี่ครับได้เกียรติจากผู้บ่าวครับเพิ่นมาสาวให้มาสิ ประธานนี่
มันทราบที่เกียเป็นเนี่ยมันทราบว่าเป็นตะมือตะมือนะ
ประธาน นี่ครับผสมให้เข้ากันครับผู้บ่าวหามแปดหามแปด
ยิ้มยิ้มยิ้มนี่ล่ะ
นี่ครับผสมให้เข้ากันนะครับพี่น้องนี่
เห็นหน้ากันนี่ล่ะจะสูงมันเสียอะไร
นี่ครับ
ไง
นี่ครับเอาให้เข้ากันได้อลูกพี่ เดี๋ยวสิจับเวลาประมาณเจ้าหน้าที่นะครับ นี่ครับในการผสมนะครับ FC เฮาก็ขั้นโอ้ขั้นดีไว้เพิ่น แต่ว่าผู้สาวหันบ่ได้ขั้นเด็กเทื่อดอกขั้นแต่ห้ำมีห้องซีดเบ็ด <laughs> ข้องนี้คนผสมหัวอาหารปลาเลยพี่น้องนี่ เอ้ยเหยื่อนาดินสุดยอดได้นี่ครับนี่
โอ้ยอย่าไปเอาความจริงมาเว้าเล่น
<laughs> สูตรอาหารปลาเพิ่นนี่พี่น้องนี่ สิทธิ์เป็นเดือนครับหมองเดียว <laughs> บ่ได้พ่อโตครับนี่ บ่อนปลาเขาดีนี่พี่น้องอ้อยยิ้มหัวหมูนะ ครับผู้บ่าว ยิ้มเปื่อยๆ FC ทางไหนโสดนะครับเด้อหาผู้สาวให้เพิ่นนี่ โสดมานานแล้วก็สุนด่านแล้วอาจารย์ <laughs> นี่ครับคนไปเรื่อยครับผม อาจจะได้เสียงมันล็อกปกแป๊กครับพี่น้องเป็นบรรยากาศสดๆนะครับผลบ่าวไทยนะครับ แง่รู้อยู่ นี่ครับแท่งงูนะครับพี่ครับข้างเสียงตัวนี้ ลบมายังม้วนเขากันอยู่ครับผู้บ่าวเย็นนี่ เป็นไงพี่มาทานแล้วบ่
ไกลแล้ว
เออใช่นะยังม้วนได้นะครับพี่น้องนี่ยังมีก้อนขี้เกียจเห็นนะครับมันต้องเป็นสีเดียวกันนะครับพี่น้อง
มือทางไหนบ่
คนไปเรื่อยๆนะครับอย่าขี้คร้านนะครับพี่น้อง นะนี่ครับตัวใดเป็นก้อนเท่ากับบี้นะครับ จำไว้นะครับมาด2กิโลนะครับพี่น้องขี้เกียจกับ4กิโลนะครับแล้วก็ขี้เหล็กนะครับ6กิโลนะครับ แต่ FC ท่านใดที่ไปเฮ็ดกับบวกลบคูณหารเอาเด้อครับนะครับ ตัวนี้ตั้งหลักไว้ให้แล้วนะครับ
มันจะพอดีเดี๋ยวป้ากระป๋อง เดี๋ยวป้ากระป๋องเฮ็ดแนวไหน
ไก่ที่เข้ากันแล้วพี่น้อง ขี้เหล็กบ่ต้องใส่ใหญ่นะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดปลากระป๋องนะครับตัวนี้เป็นบั้งไฟดอกบั้งไฟพะเนียงใส่กระป๋องนะครับ นี่ครับ ง่ายๆนะครับ นี่คือส่วนผสมนะครับในการเฮ็ดนะครับ ส่วนในการเฮ็ดบั้งไฟก็เดี๋ยวจังต่อจากคลิปที่เฮ็ดมือแล้วนะครับพี่น้อง เฮ็ดดินครับเรียบร้อยนะครับลูบๆๆๆพี่ เอามือโคกๆนะแบบเฮ็ดขี้ข้าวแตกไหม ครับผู้บ่าวมันสุดยอดดีๆพี่น้อง ประสบการณ์นี่โอ้ว่ามัน40 ปีพุ่นเด้อครับนี่ กับการผสมแบบนี้นะครับ คือกันอยู่บ่ลูกพี่กับอันสมห้ำปลา
คือการ
แต่ว่ามันต่างวัตถุดิบเนาะ
ครับผม
นี่ครับ พ่อหยอกอ้ายใส่เลยว่าโอ้ยหมานนี่ครับซีดเวทพี่น้องนี่
นับไป
3 ปีโลครับ แม่นบ่ลูกพี่3 ปีโลประมาณ
เดี๋ยวแต่โอกาส
นี่นะเจ้าโอกาสปลายังครับได้ใหญ่สุดครับ
ปลาซิว
โอ้นั่งอะตอบว่าปลาซิว เดี๋ยวในปลาซิวบ่ลูกพี่ใหญ่สุดจะดิฮะ เฮ้ยลูกพี่ โอ้ยปลาใหญ่สุดปลาซิว เดี๋ยวพี่น้องเป็นบรรยากาศบ้านเฮานะครับนี่ อีสานบ้านเฮามีแต่เสียงสำคัญที่ห้าปาร์ตี้นะครับ ม่วนซื่นนะครับนี่ เรียบร้อยครับผม ม้วนสารบั้งไฟดอกนะครับนี่ครับผสมเรียบร้อย ขี้เกียจดิบแล้วก็ขี้เหล็กแล้วก็มาดนะครับ พี่น้อง246นะครับ นี่นะสูตร246นะครับ พี่น้องนี่ บ่เป็น24เป็น8นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเขาไปบรรจุเขาบังนะครับบานนี้พี่น้องนี่ เดี๋ยวมื้อแลงเขาจะได้ชมเลยนะครับ ไปเลยครับ นี่ครับพี่น้อง FC ถามหามันนะครับ นี่ครับมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันนี่ ลูกพี่ เป็นไงครับผม ขี้ดื้อร้ายพี่น้องนี่จนได้ใส่หมวกกันน็อกให้นะครับนี่ โอ้ยบอกฟุกบอกฟุก ตาทางปานหมานี่พี่น้องนี่ ฟุกฟุกฟุก นี่ครับกันไว้นะครับพี่น้อง บ่แม่นทรมานสัตว์เด้อครับพี่น้องนี่อย่าด่ามาเด้อครับนี่ เพิ่นใส่ไว้นะครับมันสิเกาหูมันนะครับตัวนี้ ใส่ให้เศร้าเกาหูนะครับนี่ ย่านมันบาดนะครับโอ้งามขนาดนี้ครับ นี่ครับทั้งพี่เพิ่นก็กำลังนะครับเดี๋ยวรอผู้บ่าวเพิ่นเตรียมอุปกรณ์พี่น้องเดี๋ยวได้ชมกันนะครับ การเฮ็ดปลากระป๋อง เป็นไงปลาปีนี้ได้จักบังครับ
อาทิตย์บางเดียวนี่ล่ะอันนี้น้อยหลายได้หลายละบัง
โอ้บังเดียวบ่แม่เฮ็ดจักบัง
ร้อยบางเดียวนี่ล่ะ
บ่ ผู้นั้นคือสิได้หลายบังไหม
เพิ่นหลายเอา
ปีแห้งได้หลายบังได้จักบังครับปีนี้ครับ
ได้ หกบังครับ
โอ้ขึ้นเบิด
ครับครับขึ้นเบิร์ด
<laughs> นี่ครับหมกไฟไป ผู้บ่าวเพิ่นก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ให้ผมอยู่พี่น้องเดี๋ยวจะสอนนะครับ อุปกรณ์ดินน้ำมาแล้วครับ
อันนี้ต้องบอกไว้
นี่การเอาดินใส่
เดี๋ยวจะเฝ้า
ใจ
อันดับแรกปลากระป๋องพี่น้องนี่ กระป๋องปลาหรือกระป๋องกาแฟหรือกระป๋องหยังก็ได้ครับผมนี่ ที่มันเป็นกระป๋องนี่ครับนี่มันมีความหนาอยู่เนาะพี่น้องนี่ สองกระดินนะครับดินที่เพิ่นเอามาใช้ลูกพี่ดินมา ตัวนี้ผสมอยู่บ่ ตัวนี้เป็นดินที่เอามาตีดินบั้งไฟตะไลนะครับตีหูดินนั่นแหละครับพี่น้องดินที่ใส่ปั้นหม้อปั้นหยังหรือว่าดินที่มีความยึดติดกันดีนะครับได้เบิดนะครับบ่เกี่ยวกับต้องเป็นปั้นหม้อนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาตอกไปดินม้วนนี่สิ
นั่นย้อนใส่หด
นึบเลยนะครับพี่น้องนี่แน่นดีนะครับ นี่ครับอันดับแรกอะตอกดินนะครับพี่น้อง ใส่นิดเดียวนะครับประมาณบ่ถึงเส้นนะครับพี่น้อง
วัน
ตีเต็มบังนะครับแล้วก็จะผสมเข้าไปเลยนะครับตัวนั้น
อยู่ตัวนี้ เนี่ย
นี่ครับข้าวเดียว เทื่อเดียวเลยลูกพี่ ไหวบ่เทื่อเดียว บ่ไหว
เฮ็ดไปจูบแรกด้วยกันนี่ก็ได้ จูบผู้เฒ่าเบิ่ง
นี่ครับ
เดี๋ยวสูตรทุกคนกันสิลองอยู่
ตอกไปเรื่อยพี่น้องตอกจนว่าแน่นนะครับ นี่ครับ
การใส่ก็ใส่อย่าใส่หลายใส่ทีละซ้อน
นี่ อัดเอาก็ได้เด้อครับ แต่ FC ท่านใดคือจะเฮ็ดแต่ว่าข้านตอกมีแม่แรงมีห้องอัดนะครับอัดเอาคือตะไลก็ได้ครับ นี่คือกันนะครับ บ่อยสร้างเบิ่งเว้ยบังนึงมันใส่จักขีด เนาะ
บ่ใส่เถียดินเขามาสั่งก่อนเนาะมันจะขีดบาดนั้นใส่เบิ่งจะอยู่จักขีดมันเนาะ
แม่น ตัวนั้นเฮา
เมื่อแบบว่าแต่ละบางเขาใส่เหนือหลายใส่ดินหน่อยดินหลายสิบาท
นี่ครับพี่น้องตอกไปเรื่อยครับผม โอเคให้
นอกจากมันแตกขยายพวกหกขีด
ให้แล้วก็ตำแล้วก็ให้พี่น้อง เพิ่นแทงหูจักมิ่นท้ายปลากระป๋องอยู่นี่ มีเหล็กอยู่แม่นบ่ ตัวแทงหูนะครับพี่น้องลองแทงเลยนะครับตัวนี้ก็เอาเริ่มไปจาก6มิลเด้อพี่น้องลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าบ่ได้วัดนะครับตัวนี้คือเอาแห้งขี้เกียจเฮาคันมันแห้งเฮาก็ขยายคันมันคอยเฮาก็ ลดลงนะครับคือกันกับบั้งไฟตะไลนะครับตัวนี้ หายเข้าไปพี่มันบ่แน่นเนี่ยนะ ก็ต้องหายเข้าไปเลย
ใส่เขียดินแล้ว ใส่เขียดินแล้ว
ใส่เด้อ เหลือไว้ประมาณ2เส้นนะครับพี่น้องไว้ใส่เถื่อดินนะครับ ตัวล่างหัน บ่น่าจะถึงเส้นนะครับหรือใส่เส้นหนึ่งก็ได้เพื่อความมาตรฐานนะครับดินตัวแรกนะครับพี่น้องที่ตำใส่ที่แรกเนาะ
เออ จอด
หลังจากนั้นก็ตำมาเป็นดินครับของบั้งไฟดอกนะครับ
มันต้องกาวหยอดอยู่เด้
ฮะ
มันต้องกาวหยอดอยู่ เอาจาน
เดี๋ยวขอบ
แม่
ความดีเนาะ
หลังจากนั้นเฮาก็เอาดินใส่เหลือไว้ประมาณ2เส้นนะครับตำอัดลงไปเลย อย่าไปคั่วมันบ่เจ็บเด้เพราะมันบ่ละเอียด
ว่าบ้าน ว่าก็ยังบ่อยู่บ่อันเด้
มันบังเดียวเนาะมันป้อง
โอ้ตัวสองปองสองปองเนาะ
ว่ามันบ่แห้งก็
สองปอง
ไฟเบียด ตอกแห้งครับผู้บ่าวแห้งหลายพุ่น
เดี๋ยวไปถ่ายโอ้ยบนให้ใส่หลายเอาสูตรเรื่องอะไรที่แหละจะใส่หลาย
บ่ตัวนี้ไฮที่แล้วเต็มพอดีครับนี่
อืม
พอ ไปเด้อ
อัดเสียรถบ่ครับบ่
ตามผมลงเนี่ยนะอัดเสียจบเลยนะเพราะแล้วให้ทีเดียวนะ วันนี้เดียว
ครับทั้งผลก็เฮ็ดนะครับพี่น้อง
มือตีเพื่อนกันนะมืออันตำให้ทีเดียวพ่อ
ใช่ใช่
เด็กออกยังเนาะ
โอ้ยเด็กออก
เบอร์ต้องถ่ายมั้งน่ะ
43นี่แม่4 3 4นี่แม่
โอ้ย
43 กับได้
นี่ครับ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องให้ลูกให้หลานเบิ่งนะครับเบิ่งดนเด้อครับนี่ เดี๋ยวเราจะไปชมตอนจุดนะครับมื้อแลงเนาะ ให้ผู้บ่าวเฮ็ดให้นะครับสองบั้ง
เอา จ่อแล้วก็มันก็ดี
นี่ครับอันสุดท้ายตำดินนะครับพี่น้องนี่
เออพระองค์พบนางโมลาอะไรเนี่ย
ต้องผสมหยังครับนี่สังเกตได้เนื้อดินว่าจะตีแน่นปั๊บโลดนะ
เลยเอาออก อัดเลยบ่อยู่
ออกเลยนะ
เอาออก เอาออก
ออกเลยเนาะ
แทงงูพร้อมด้วยลูกพี่มันเหลวไปเลย
ต้องจับบ่
โอ้ยมันเนี่ยปอกปอกเอาเพราะมันบ่แน่นเนี่ยนั่น
นี่ครับตำให้เต็มนะครับพี่น้องแล้วก็ล่อแท่งหูนะครับผมโอเคครับ
บานนี้บ่ได้อัดฝาไปเลย
พอมาเจอจุดนี้เข้าก็หยุด
โอเคครับผมพี่น้อง
เข้าเขาออก
เรียบร้อยนะครับนี่ดิน
เนี่ย
เข้าจ่อไปหอดบานนี้ก็จ่อพอหอดไป
เฮ็ดง่ายๆครับผมนี่
เอาไปจ่อหอดจ่อหอดไปปึ๊บ
เราจะแท่งหูทั้งนี้นะครับ หูตัวนี้ประมาณจะมิลเดียว
โมเมน ตีมือเลยตอนนี้ตีมืออัดเลย
โอ้นี่ครับเล็กสองพี่น้อง
เลย
สมอง
ตีมือ
หูสองหุ่นนะครับหูเล็กสองหุ่นนะครับนี่พี่น้องนี่
ให้มันเต็มหูนี่เลยเลยเลยนะ พอจ่อมาหอด
โอเคครับนี่
มือนี่
ประมาณ6 มิลพี่น้อง
มันก็ทำมือมันเสื่อมมาแล้วไงแล้วก็ต่อลงมาใหม่
6-7 มิลนะครับนี่ ผมบ่ได้เอาดอกสวรรค์มานำเนาะ
เข้าใจแล้ววะ
ผู้ว่า
ต้องวางแผนไปก่อนเลย
มาแทงหูให้ FC เขาบอกไว้
นี่เขาตีมือก้นเลยนี่
ครับ
เข้าใจป่ะนี่ นี่
นี่ครับพี่น้อง
เขาก็ตีซ้ำมันลงหัวนี่ นี่
มือดำมีเนาะ
เขาก็ตีมือก้นจากนี่ขึ้นมาจนสุดพี่ แล้วก็ตีเตือนบัดนี้เจาะเขาก็เจาะหอดมองที่ขีดไว้นี่
นี่ครับพี่น้อง
มันก็มาต่อกันพอดี
หมุนเข้าไป จอซอเตียนบ่ครับพ่อน่ะ
แน่น
ตัวนี้มันจะไปถืออัดได้บ่
แม่นบ่ จอซอเตียนแม่นบ่นี่ จอหอดใจ โอ้ ใต้เถือดดินเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ เกือบนะครับนี่
เจาะสอดตัว
เพิ่นบ่เว้าครับ เพิ่นพูดไม่ค่อยเก่งแน่นี่ <laughs> แต่สิดปลาอย่างเดียว ให้บอกพี่
เพราะเพิ่นได้มาจากการสิดปลานะ เพราะว่าสิดปลากับปากปลาบ่เข้ามันว่า
<laughs> เออ คือว่าหมอตายเว้ย นี่ครับ คนละแผนกพี่น้อง ทางนี้ก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ มาเลยครับ ใครสนใจครับ เรียนฟรี ครูบาอาจารย์เพิ่นนะครับ แต่ว่าปีละเทื่อครับจังมา คันบ่ช่วงออกพรรษาบ่เฮ็ดครับ พักอย่างเดียว ครับ กำลังเจาะฮูครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง เรียบร้อยนะครับ
เออ นั่นแหละครับ
โอ้ พอดี โอ้ วันลงตัวอยู่ว่าซั่น ว่าอยากน้อยอยู่พี่น้อง แท่งฮู 8 มิลลองมึงเลย 10 มิลโลดนี่ คันปานนั้น นี่ครับ ลอง 10 มิลก่อน เดี๋ยวมื้อแลงเฮาไปลุ้นนำกันครับ ว่าจะเป็นจังไดนะครับพี่น้อง ดูผลง่ายๆนะครับ บ่ได้ยากเลย เรียบร้อยครับผม การเฮ็ด เอามือดำมาพี่ นี่ครับ ก่อนจะจุดนะครับพี่น้อง ก็คือเอามือดำเฮาล่ะครับใส่ มือดำ มือขับ มืออ่อนๆนะครับ จะใส่มือแฮง มือแฮงก็ได้นะครับ คันบ่มี มือไฟหาง ไฟตะไลได้เบิดครับ เป็นมือที่ขั่วเรียบร้อยนะครับ หรือเป็นมือดิบก็ได้นะครับพี่น้อง ถ่าน 3 ถ่าน 4 ถ่านหยังก็ว่ากันไป เอายัดลงให้แน่นนะครับ นี่ครับ ยัดลงให้แน่น หลังจากนั้นเฮาก็เอาไปจุดแล้วก็เบิ่งแสงครับพี่น้องกับดอก ว่าจะเป็นจังไดนะครับ โอเคครับผม รอลุ้นตอนจุดครับพี่น้อง มื้อแลงครับผม โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ บั้งไฟดอกบั้งแรกนะครับ ปลากระป๋องนอกของปีนะครับ มือผสมแล้วมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมครับ ครับ บั้งไฟดอกปลากระป๋องครับผม โอเค นี่ครับพี่น้อง ดอกมาตรฐานครับผม นี่ครับดอก โอ้ โพดครับ สีหุงใสพุ่นครับ พุ่น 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 เป็นไงพี่น้อง พุ่น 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 แถม อุ้ย เอากระต่ามาเก็บดอก มาตรฐานครับผม